สวัสดีค่ะ พวกเราชมรม To Be Number One โรงเรียนหนองบัวอำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ วันนี้พวกเราเดินทางมาเพื่อที่จะนำเสนอผลงานในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาที่พวกเราได้พัฒนาชมรมของเรา และเราจะมานำเสนอกันในรูปแบบของเพลงฉ่อยค่ะ
เพลงฉ่อยค่ะ
ซึ่งเป็นวัฒนธรรม ซึ่งเป็นเพลงพื้นบ้านของภาคกลางของเรานะคะและเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญรับชมและรับฟังเพลงฉ่อยในรูปแบบชมรม
ครับ
To Be Number One ได้ณบัดนี้ค่ะ
เออเออเอย
ชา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  ชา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 
เอิงเอิงเอยชาเอิงเอยวันนี้มาร้องเพลงช่วยกันสักหน่อยพี่น้องมันเป็นคำร้องเนี่ยทำนองไทยเออทำนอง
ทำนองไทยเอ๊ะทำนองไทย
สวัสดีครับสวัสดี น้องๆพี่ๆหญิงหญิงชายชาย
สวัสดีผู้ชาย
ที่ไม่ใช่ผู้หญิง
สวัสดีผู้หญิงนะที่ไม่ใช่ผู้ชาย
สวัสดีผู้ใหญ่นะที่ไม่ใช่เด็ก
สวัสดีเด็กเล็กที่ยังไม่เป็นผู้ใหญ่
ๆสวัสดี
โอ้ยอย่าพูดเลยนะ
อ๋อ
สวัสดีนะนายหญิงชายส่วนทัวที่ท่านไม่ถือตัวมารับฟังกันได้สวัสดีกรรมการที่สวยหล่อสวัสดีแม่พ่อหล่อสวยไงวันนี้พวกเราเดินทางมาหวังจะเจรจาความในใจให้ทุกท่านได้รู้ได้ชูเชิดเป็นบ่อกำเนิดของเพลงไทย
เอชา เอชา ชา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 ลอยแม่
ไม่ร้องลำทำเพลงว่าชักช้าพากันเสียเวลากันยกใหญ่จะขอกล่าวกิจกรรมนำสุขสมอยู่ในชมรมกันนี่ไงปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาช่วยกันพัฒนา อี คิว ไว้เป็นคำขวัญเพื่อนใจกับวัยรุ่นมิให้หมกมุ่นอบายมุขไง
เอชา เอชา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 ลอยแม่
เอ้
ชาเอ้ยอีกทั้งห่างไกลยาเสพติดที่มันฆ่าชีวิตคนทุกวัย เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยา เชิญเธอเชิญมาร่วมสุขใจ To be number one ศูนย์รวมจิต เสริมสร้างชีวิตและเกษมใจ เล่นกีฬาดนตรีก็ล้ำเลิศให้ก่อกำเนิดเพลิดเพลินใจ
อืมวัยรุ่นกำลัง ดี
เอชา เอชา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 น้อยแม่
องค์ประกอบชมรมมีสามกอกอแรกก็หนอกรรมการนั่นไง
ว่าไปเลย โอ้กรรมการนี่
คือนายอำเภอ
จะ
และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ดี ไม่หวั่นไหวอีกทั้งโรงพยาบาลช่วยเสริมส่ง
เป็นไง
ให้พวกเราดำรงคงอยู่ได้
โอ้
อีกนายกอบตทุกๆที่ที่ให้ความปราณี
ห่วงใย
ห่วงใย
เอชา
เอ
เอชา ชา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 น้อยแม่
ก็ได้สองกองทุนช่วยหนุนนำใช้จ่ายกิจกรรมก็ให้ลื่นไหลจัดหารางวัลได้แข่งขัน ประกวดประชันกีฬาได้อีกทั้งวาดภาพในแฟชั่น
โอ้นี่ดีมากเลย
ช่วยสร้างสรรค์ความก้าวไกล และได้สัญจรให้ความรู้หาแนวทางสู่ความสดใส ได้ใช้เงินทองเพื่อกองทุนจึงได้มีทุนกิจกรรมต่อไป
เอชา เอชา
เอชา
ชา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 
น้อยแม่
น้อยแม่ ขอถามแป๊บนึงแกไปปล้นตังค์ใครเข้ามาทำ
เอาว่ามา
แกถามข้าแกร้องเพลงถอยดิ
เอาว่าไปที่
เออแล้วถาม
แล้วขอถามแกหน่อยดิเพลงฉอยคำกรแกหาทุนหารอนมาจากที่ไหน
เพลงถอยดิ
หรือว่าจี้ปนงัดแงะหรือว่าไปแกะแข้งตุปัจจัย
ไม่มีไม่มี ดูดูพูดนะท่านผู้ชม
หรือไปขอทานตามข้างถนนหรือไปขุดไปค้นจากแหล่งไหน ถึงได้มีทุนหนุนนำส่งให้ได้ดำรงกิจกรรมเรื่อยไป เอชา เอชา
เอชา
ชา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 
น้อยแม่
น้อยแม่
เออชาเออเอ้ยเราว่าเออเออชาเออเออจะขอบอกสักกิจมาให้รู้แจ้งจะได้ไม่ต้องแสดงความสาไถ
คอยฟังนะ
ว่าลงทานนั้นจะจัดขึ้น
มีเงินนับหมื่นแกรู้ไหม
โรงเรียนก็ส่งสนับสนุน
นี่เป็นไง โอ้โห
เพิ่มพูนหางบให้โรงพยาบาลหนองบัว
อำเภอหนองบัว
ไม่ปล่อยมองมัวสิ่งสงสัยขอบคุณช่วยเหลือไว้จุนเจือสสจช่วยเหลือ
มามากมาย
และหน่วยงานอื่นๆที่พาทุก
เป็นไง
ต่างช่วยสมทบปัจจัย
เอชา เอชา ชาชาชาช น้อยแม่
ข้อที่สามนำกิจกรรมที่ได้จัดทำนำผ่องใส ทั้งออกสัญจรให้ความรู้เพื่อเป็นแนวทางสู้สู่เส้นชัยทั้งรณรงค์ช่วยต่อต้านหยุดยั้งคัดค้านยาเสพติดไว้
โอ้ดีมาก ต่อต้าน ติดไว้
มิให้ระบาดอย่างมากล้นพวกเราทุกคนต่างร่วมใจพวกเราทุกคนต่างร่วมใจ
ต่างร่วมใจ
ได้จัดกิจกรรมนำก้าวหน้าเช่นเล่นกีฬาออกกำลังกายเต้นรำระบำด้วยความสุขกิจกรรมที่สนุกมากมาย
เอวดีไหมล่ะ
เอชาเอชา
เอชา ชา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 น้อยแม
เออ่เงยชาเออเงยว่าผลการดำเนินงานดังที่กล่าวก็ให้เกิดเรื่องราวดังได้ยนที่คนชมคนชอบมอบความรักเป็นที่ประจักษ์แก่ชุมชนสร้างสรรค์ผลงานได้ดูเด่นใครได้พบเห็นปลื้มกมลและมิให้สูญหายว่ากายกลับจึงต้องบังคับให้ฟังทุกคนให้
เอชา
ชา
เอชา ชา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 น้อยแม่
เว้ย เพลงฉ่อยนี่แหละเพลงฉ่อย
ครับเพลงเพลงฉ่อยที่พวกเราชมรม To Be Number One ได้ช่วยกันสืบสานอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมแสดงพื้นบ้านของเราไว้มิให้สูญหายหรือสูญสิ้นไปกับกาลเวลาและที่สำคัญที่สุดนะครับเพื่อใช้เวลาว่างของเยาวชนของเราให้เกิดประโยชน์
อืมแล้วก็
ให้เกิดประโยชน์
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เออจบแล้วเนาะ
เอาก็จบแล้วอ่ะเพลงฉ่อยสิจบก็จบเพลงฉ่อย
จบเพลง จบเป็นเพลงไปแล้วกัน
เอิงเอิงเอิงชาเอิงเอิ
ชาเอิงเอ ย
งเอิงเอิงชาเอิงเอิงเอาว่าก่อนจะจากขอฝากสักนิด
เอิงเอยชาเอิงเอย ว่าไป
เพื่อให้ชีวิตสดใส
สดใส
ได้จัดกิจกรรมนำความสุข มีให้สนุกกันได้ ด้วยทูลกระหม่อมมาทรงจัดตั้งเพื่อหวังเสริมสร้างพลังใจ พวกเราทุกคนต่างน้อมนำปฏิบัติกิจกรรม To Be Number One เรื่อยไป
เอชา
ชา
เอ
เอชา
ชา ชา
ชา
ชาชาชา
ชาชาชา
น้อยแม่
ค่ะและนี่ก็เป็นผลงานในระหว่างหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาที่เราพยายามนำกิจกรรมต่าง ๆ เข้ามาพัฒนาในชมรมของเรา เพื่อให้สมาชิกในโรงเรียนและสมาชิกในชุมชนของเรานั้นห่างไกลจากยาเสพติดและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ดังคำขวัญที่ว่า
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาสวัสดีค่ะ
อ่าจบแล้วครับสำหรับโรงเรียนหนองบัวจากจังหวัดนครสวรรค์อ่าโรงเรียนต่อไปโรงเรียนที่ห้านะครับโรงเรียนวัง